ใครเป็นโค้ชเปิดผลจับสลากฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ทีมชาติไทย ทางสายจ่อไปชิงแชมป์โลก เปิดผลจับสลากแบ่งสายฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ทีมชาติไทยจ่อตีตั๋วฟุตซอลโลกสมัย 7 แม้ยังไร้กุนซือ วันที่ 14 ธันวาคม 2566 สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ประกาศผลการจับสลากแบ่งสายฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 หลังมีพิธีจับสลากในวันนี้เวลา 14 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ ที่ทำการสำนักงานใหญ่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียกรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ปรากฏว่าทีมชาติไทยที่ยังไม่มีหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่หลังแยกทางกับคาร์ลอสเซซ่ากุนซือชาวสเปนได้อยู่ในสายที่ไม่หนักโดยมีคู่แข่งอย่างเวียดนาม เมียนมาและจีน ซึ่งถือว่ามีโอกาสสูงที่จะตีตั๋วไปลุยศึกฟุตซอลโลกสมัยที่ 7 ติดต่อกันผลการจับสลากแบ่งสายฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 รอบสุดท้าย กลุ่ม A ทีมชาติไทย เวียดนาม เมียนมา จีน การแข่งขัน AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 17-28 เมษายนที่ประเทศไทย โดย 4 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในฟุตซอลเวิลด์คัพ 2024 ทันที แต่กรณีอุซเบกิสถานในฐานะเจ้าภาพฟุตซอลโลก 2024 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทีมที่แพ้ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายทั้ง 4 ทีมจะได้สิทธิ์ลงเตะในรอบเพลย์ออฟเพื่อหาอันดับ 5 ผ่านเข้าไปเล่นในฟุตซอลโลกต่อไปทั้งนี้ทีมชาติไทยเคยไปลุยศึกฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว 6 สมัยติดต่อกันในปี 2000 2004 2008 2012 2016 และ 2021 โดยจบที่รอบแบ่งกลุ่มใน 3 ครั้งแรกก่อนเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายใน 3 ครั้งหลังสุด